อาจจะไม่ได้สั่งการโดยตรง
อืม
ให้ไอ้กิจเนี่ยไปลงมือก่อเหตุแบบนี้แบบนี้แต่พฤติกรรมของตัวนางพรเองเนี่ยนะครับส่อไปในทางที่เฮ้ยพยายามเป็นการคุยกันลับหลังอะไรยังไงหรือไม่กับในกิจพร
อืม อืม
เองบอกหรือเปล่า
พรจ๋าพรพรได้พูดหรือเปล่า
พรเองบอกหรือเปล่านะครับซึ่งอย่างที่นายไพศาลบอกพี่กายว่ามันเป็นอาชญากรรมซับซ้อน
อืม ตัดสาวพรเนี่ยออกจากครอบครัวคือชีวิตเนี้ยไม่ต้องเจอกันอีกแล้วคือไม่เอาแล้วไอ้ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ยและเรื่องเงินเนี่ยก็จะไม่ได้สักบาทเขาต้องมาตายกับเรื่องที่มันไร้สาระกับผู้หญิงที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้กับชายหนุ่มที่คลั่งรัก เรียกว่าการอุ้มหนุ่มโรงงานเนี่ยยังเป็นคดีที่ต้องตามมันต่อนะผู้ชมแล้วก็เราเนี่ยรู้สึกเห็นใจกับคุณใหม่มากๆเพราะยิ่งเรื่องราวที่ถูกเปิดออกมาเนี่ยมันต้องบอกว่าเขาเนี่ย เป็นคนดีจริงๆคุณผู้ชมแล้วก็เป็นคนที่เพื่อนฝูงเนี่ยรักใคร่ ครอบครัวเขาเนี่ยรู้สึกเสียใจกับเรื่องราวที่มันเกิดและมีการตัดขาดสาวพรอย่างเด็ดขาดนะคุณผู้ชมว่าไม่ต้องมายุ่งกับครอบครัวเขาอีกแล้วเรื่องมรดกหรือว่าเรื่องทรัพย์สินเงินประกันต่างๆเนี่ย ครอบครัวต้องการที่จะไม่ให้สาวพรเนี่ย แตะต้องแม้แต่บาทเดียวน้องอามเรียกว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นวันนี้ เรามาอัปเดตกันก่อนนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเพราะคดีเนี่ยมันยิ่งชวนน่าสงสัยมากยิ่งขึ้นจริงๆ
คือวันนี้มันมีประเด็นใหม่เกิดขึ้นครับช่วงอย่างที่สังคมเขาสงสัยกันว่าเฮ้ยตัวของนางพรเนี่ยรู้เห็นกับแผนการของไอ้กิจไหมในการที่จะลงมือสังหารสามีตัวเองนะเพราะมันมีเรื่องเงินประกันออกมาอย่างที่พี่กายบอกนะครับก็เป็นล้านนะแบ่งกันก็หลักแสน
อืม อืม อ่า อืม เป็นล้านล้านสอง600,000
คือมันมีมูลเหตุจูงใจอะไรที่ทำให้พรเนี่ยรู้เห็นเป็นใจหรือว่าเกี่ยวข้อง
อืม
กับไอ้กิจเนี่ยนะครับแล้วก็ร่วมกันวางแผนหรือไม่นะครับวันนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นครับผู้ชมครับประเด็นเรื่องขอให้ผู้อื่นเนี่ยกระทำความผิดซึ่งนักกฎหมายและผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาให้น้ำหนักกันเยอะว่าพรเนี่ยอาจจะไม่ได้สั่งการโดยตรงให้ไอ้กิจเนี่ยไปลงมือก่อเหตุแบบนี้แบบนี้แต่พฤติกรรมของตัวนางพรเองเนี่ยนะครับส่อไปในทางที่เฮ้ยพยายามเป็นการคุยกันลับหลังอะไรยังไงหรือไม่กับในกิจ
อืม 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 อืม
จึงทำให้เป็นแรงจูงใจอีกแรงจูงใจหนึ่งในการก่อเหตุนะครับผู้ชมหลายคนสงสัยว่าทำไมกิจเนี่ยไม่ไปลงมือกับนางพรด้วยใช่ไหม
อืม อ่าอ่า
นางพรเนี่ยคบชู้สู่ชายนะแล้วมาหลอกไอ้กิจคือ
อืม ไอ้กิจนี่ก็เหมือนเพิ่งจะรู้นะว่าโดนหลอกเหมือนกัน
ใช่ ใช่คือวันนี้ไม่รู้ว่าไอ้กิจเนี่ยรู้หรือยังนะว่า คนที่คุณฆ่าไปใหม่เนี่ยไม่ได้มีแค่คนเดียวนะเพราะพรเนี่ยมีโลกหลายใบมากนะครับ
อืม โอ้โห น่ากลัวมาก
เหตุผลที่กิจไม่ลงมือกับพรนะผู้ชมครับคือในกิจเนี่ยที่เราทราบไปดีว่าเขารักพรมากนะครับแล้วก็ตำรวจเนี่ยไปพบแชทครับผู้ชมที่รับสารภาพกับกิจคือพรเนี่ยบอกกับกิจว่าเฮ้ยคนที่เราอยู่ด้วยเนี่ยไม่ใช่พ่อนะแต่เราอยู่กับผัวเราชื่อว่าใหม่
อืม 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 โอ้โห
ในแชทที่ตำรวจได้นะครับในกิจเนี่ย ตอบรับนะว่าเอ้ยไม่เป็นไรคือรับได้ว่าเรื่องที่พรเนี่ยมีผัวอยู่แล้ว
อืม มาโอ้โห ก็คือยอมอ่ะ
ใช่แต่คือคุยกับพรเนี่ยรับได้นะแต่พอมาลงมือเนี่ยโอ้โหก็เห็นถึงความโหดเหี้ยมเลยใช่
โหดเหี้ยมมากอืม
อย่างที่ผมบอกว่าประเด็นที่ว่าขอให้ผู้อื่นกระทำความผิดเนี่ยครับทนายไพศาลเนี่ยพูดไว้น่าสนใจนะพี่กายคือเขาบอกว่า
อืม อืม
มันมีการตั้งข้อสังเกตว่าพฤติกรรมของพรเนี่ยครับมีการส่งสัญญาณอะไรหรือไม่
อืม
ให้กิจเนี่ยลงมือ เพราะอย่างที่เราเห็นวงจรปิดนะพี่กายว่าพอในใหม่ออกไปปุ๊บรถกิจประกบเลย
มา อืม อืม ใช่คืออย่างนี้น้องอามมึงต้องบอกว่าไอ้พฤติกรรมของนางพรเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้ชี้เป้าว่าไปฆ่านะ มันเหมือนว่าเป็นการแบบบอกกล่าวจุดนู้นจุดนี้จุดนู้นจุดนี้ไปทีละเรื่อยๆเออเนี่ยมันน่าสนใจจริงๆน้องอาม
ที่สำคัญคือ โรงงานที่ในใหม่ทำเขาเข้างานเป็นกะ
อืม อ่า
แล้วไอ้กะเวลาการเข้างานเนี้ยเพื่อนร่วมงานที่สนิทกับในใหม่เนี่ยรู้
อืม
และตัวในใหม่เองรู้
อ่า
นางพรรู้
รู้
แล้วถามว่าไอ้กิจมันมาดักถูกเวลาได้ยังไง
เป๊ะเป๊ะเลยนะ
เป๊ะเลยเนี่ยครับเวลาเข้าออกงานเนี่ยทางเพื่อนและญาติเนี่ยเขายืนยันเลยว่ากะเวลาการทำงานเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงตลอดมันไม่แน่นอน
อืม อ่ามันไม่แน่นอนอืม
ในกิจไม่มีทางจะรู้ได้
อืม
แล้วรู้ได้ยังไงจึงตั้งข้อสังเกตว่าพร เองบอกหรือเปล่า
พรจ๋าพรพรได้พูดหรือเปล่า
พรเองบอกหรือเปล่านะครับซึ่งอย่างที่นายไพศาลบอกพี่กายว่ามันเป็นอาชญากรรมซับซ้อนในเรื่องนี้เนี่ยซึ่งตำรวจเนี่ยเขาจะต้องหาหลักฐานมาให้ได้ว่าอาจจะเข้าข่ายยืมมือกันฆ่าหรือไม่ลองไปฟังครับ
อืม อ่า อืม
ก็คือ ทำไมคีย์การ์ดมันต้องเผอิญมาหายวันนั้น และที่สงสัยหนักที่สุดเลยก็คือ
อืม
การเข้าออกของใหม่เนี่ย
อืม
กิจรู้ได้ยังไง ถ้าคนในไม่บอก
อืม
เพราะว่าการทำงานโรงงานเขาไม่ได้เข้างานเป็นประจำเขามี
อืมกะเวลา
กะเช้ากะบ่ายกะเย็นอะไรเขาเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ได้เกิดมาเฝ้าดูอยู่ไล่กล้องย้อนหลังเนี่ยก่อนเกิดเหตุขนาดเกิดเหตุหลังเกิดเหตุเนี่ยแสดงว่าต้องมีคนในบอก
อืม อืม
และเนี่ยและแรงจูงใจที่ตั้งว่าเขารู้ว่ามีทรัพย์เนี่ยถ้าเราพูดแบบชาวบ้านนะอันนี้ผมไม่ได้กล่าวหาเขานะผมแค่ตั้งสมมติฐานสงสัยนะว่า
ครับ
เวลาเราพูดกันเนี่ยเอ้ยอยากเป็นเมียพี่ไหมรอเมียพี่ตายก่อนเนี่ยเห็นไหม
อืมอืม
นี่คือคำพูดแบบชาวบ้าน
อืมอืม
ทีนี้ผมก็ตั้งว่าก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิดหรือไม่อย่างไรคือแต่เป็นฆาตกรรมที่ค่อนข้างจะซับซ้อนถ้าเป็นจริงนะสมมุติว่าถ้าเป็นจริงผมไม่ได้กล่าวหาเขานะ
อืม อืม ครับอืม
สมมุติว่าเป็นจริงว่าสมมุติเนี่ยบอกคนคนนึงว่ามีเหตุเงี้ยเล็งเห็นผลได้ว่าคนนี้จะไปทำอย่างเงี้ยเพราะไปบอกเขาท้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้าทางนี้เป็นอะไรไปใครได้ประโยชน์แต่มันยังไม่มีหลักฐานเชื่อมไปว่าสั่งให้ฆ่าสั่งให้ทำแต่
อืม อืม
เป็นร่วมกันไหมเพราะว่ารู้ได้ไงว่าออกเข้าออกเวลานี้ถ้าข้อมูลไม่บอกไปที่กิจ
อืม
ผู้สมรสตนเนี่ยประพฤติตนนอกใจอะเนาะแต่ทีเนี้ยใหม่เนี่ยเขาตายแล้ว
ครับ อืม
พอเขาตายแล้วเนี่ยก็คือคนที่จะฟ้องผู้เสียหายไม่มีแล้วมันจัดการแทนไม่ได้มันไม่ใช่วิอาญามาตรา5วงเล็บ2ที่จัดการแทนกันได้
อ่า อืม อ่าอ่าอ่า ครับอืม
อันนี้มันเป็นแพ่งดังนั้น
อืม
พ่อแม่ญาติพี่น้องไปฟ้องชู้แทนไม่ได้
อืมอ๋อ
แต่เรื่องทรัพย์สินเอาง่ายๆแยกเป็น2ส่วน
ครับ
มรดกกับสินสมรสมรดกสายให้เนี่ยไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
นะเพราะสมมุติเราจะให้อะไรใครสิทธิ์มันจะเกิดหลังจากที่เจ้ามรดกตายอย่างเช่นประกันเนี่ย
อืม
ประกันไม่ใช่มรดกนะพี่ต้องบอกก่อนบางคนเข้าใจผิดว่าประกันไม่ใช่มรดก
ครับ อ่า
แต่ถ้าไอ้ผู้รับประโยชน์มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยทรัพย์สินอันนี้จะตกไปอยู่ในส่วนมรดก
อื มครับอืม
แต่ถ้าเป็นกรรมสิทธิ์รวมคือสินสมรสอันนี้ต้องไปนำสืบว่าของเขาเป็นของเราก่อนแต่งหรือต้องไปสู้ในเรื่องสินส่วนตัวแหละแต่จริงๆเนี่ยไอ้บ้านรถที่ซื้อกันพูดกันง่ายๆนะ
อืม
ถ้าเป็นชื่อใครก็ไม่ต้องไปกังวลสมมติว่าซื้อในฐานะชื่อของใหม่แล้วพรให้ความยินยอมก็ไม่ต้องกังวลก็ไม่มีอะไร
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเขาจะมาฟ้องทางพี่ก็ช่วยเขาโดยการตั้งแม่เป็นผู้จัดการมรดก
อ่า
ถ้าเขาจะฟ้องแบ่งสินสมรสเขาก็ต้องฟ้องกับตัวสามีหรือภรรยาแต่ใหม่ตายแล้วไง
ครับ อืม
ฉะนั้นก็ต้องไปฟ้องผู้จัดการมรดก
ก็ ก็คือต้องฟ้องถ้าจะเอาจริงๆก็คือฟ้องแม่
ใช่เพราะว่าเขาจะมาแบบถ้าเขาตกลงกันแบ่งกันเองได้มันก็ไม่ต้องไปฟ้องแต่ถ้าจะเรียกสินสมรสต้องฟ้องไงแล้วฟ้องใครอ่ะเขาฟ้องผู้จัดการมรดกลึกเพราะว่าสิ่งที่เขาเวลาไปพูดในรายการผมไม่ได้กล่าวหาเขานะ
อืม อืม อืม
ครับ
ครับ
ผมฟังจากข่าวนะ
ครับ
เขาไปพูดในรายการว่า เนี่ยเขาไม่ได้มีสัมพันธ์กับกิจพอนักข่าวเอาภาพมาเปิดว่าในวันหลังวันเกิดเหตุเนี่ยตัวกิจไปที่บ้านพ่อของพรเข้ามากิจออกไปเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็เลยพอจนต่อหลักฐานที่สื่อมาเปิดเนี่ยก็สารภาพกลางงานศพว่ายอมรับว่ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับกิจ
อืม
แสดงว่าพฤติการเขาเนี่ยก็คือ เขาพูดอะไรที่ไม่ตรงเลย
คือเริ่มมีการโกหก
ฉะ นั้นเสร็จเขาตะเตรียมวางแผนหรือไม่อย่างไรทนายไม่ยืนยันเพียงแต่ว่าถ้าเอาผู้ใช้ไม่ได้84 ไม่ได้ว่าไปสั่งไปร่วมกันหรือเปล่า83เพราะว่าอะไรก็พี่ชี้ไปไงว่าเนี่ยแล้วรู้ได้ไงเวลาที่กิจเข้าออกอ่ะเพราะเขาทำงานเป็นกะถ้าคนในไม่บอกแล้วถ้าไอ้กิจไม่มาเฝ้าถ้าเฝ้าก็ต้องไปไล่กล้องวงจรย้อนหลังอีก
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เพราะว่าเวลากระทำเกิดเหตุนะในคดีอาญาในคดีฆาตกรรมเนี่ย วันเวลาที่ตายเนี่ยสำคัญสถานที่ที่ตายเนี่ยสำคัญ
ครับ
สำคัญมากนะ
อืม
ชันสูตรบาดแผลวันเวลาที่ตายเวลาสำคัญและสถานที่สำคัญ
อืม
ใครรู้ใครเห็นใครได้ยินสำคัญ
อืม
แต่สิ่งที่พี่เรียนมาในฐานะอาชญากรวิทยาเนี่ยเขาบอกอาชญากรรมมันเกิดจากคนใกล้ชิด
อืมอืมครับ
เข้าใจยังดังนั้นพี่
ครับ
ครับพี่
ตั้งแรงจูงใจว่าอ่ะชู้สาวเป็นประเด็นหนึ่งรู้แล้วเขาก็ยอมรับแล้วเขามีโรคหลายใบแต่ประเด็นหนึ่งเขารู้เรื่องเงินประกันก่อนเสียชีวิต1
อืม
เดือน แล้วเขาก็มาเรื่องในพอเกิดการตายเขาไม่ได้มีความเสียใจอะไรอย่างที่เขาพูดยังต้องให้เพื่อนไปบอกว่ามึงไปเตรียมข้าวให้ผัวมึงกินเสร็จอยู่ในโรงเนี่ยแล้วก็พูดแต่เรื่องกับแม่ว่าจัดการมรดกอันนี้มันทำให้เชื่อได้ว่าสงสัยว่าแต่สมมุติทั้งหมดทั้งปวงที่พี่ให้สัมภาษณ์ในรายการเป็นการตั้งสมมติฐานไม่ได้กล่าวหา
อืม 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 อืม
นี่นะครับผู้ชมทนายไพศาลก็วิเคราะห์ไว้นะครับให้น้ำหนักในเรื่องของการยืมมือกันฆ่านะเพราะว่ามีเรื่องเงินประกันนะเรื่องเงินประกันแล้วก็การที่จะจัดการในใหม่ให้ง่ายไม่รู้จะหาเหตุผลไหนนะ
อืม อืม อ่า ก็มรดก อ่า
ถ้าสมมติจะไปคบกันในกิจเนี่ย
ก็คือตอนเนี้ย ตำรวจหรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆรวมถึงทนายเนี่ย
อืม อืม
ชี้เป้าเหลือว่ามูลเหตุจูงใจที่ลงมือคุณใหม่เนี่ย
อืม
ก็คือหนึ่งชู้สาว และก็สองก็คือเรื่องพวกเงินเงินทองทองนี่แหละน้องอามเรียกว่าวันนี้เนี่ยแม่เขาไปออกโหนกระแสต้องบอกว่าดูเดือดมากเขาเนี่ยไม่มีเพียงแต่ที่จะตัดสาวพรเนี่ยออกจากครอบครัวคือชีวิตเนี้ยไม่ต้องเจอกันอีกแล้วคือไม่เอาแล้วไอ้ลูกสะใภ้คนนี้เนี่ย
อืม อืม
และเรื่องเงินเนี่ยก็จะไม่ได้สักบาท
เออ
และทีนี้โอ้โหมันมีเงินเนี่ยแบ่งเป็น2ก็คือ1คุณผู้ชมก็คือเงินมรดก
อืม
เงินมรดกเนี่ยทนายไพศาลเนี่ยพูดชัดเจนนะ
เป็นล้านนะ อืม
ว่า ไม่มีสิทธิ์หรอก
อืม
แต่เงินที่เขาที่จะมีสิทธิ์เนี่ยก็คือเงินสมรสแต่ทนายไพศาลเนี่ยก็คาดนะว่าเงินส่วนนี้เนี่ย เขาไม่น่าจะรู้
อืม
ก็คืออาจจะไม่มีเหตุที่ว่าจะต้องไปยุ่งกับเงินก้อนนี้คือเขาเนี่ยไม่ได้มีความรู้ส่วนเรื่องมรดกรวมถึงเงินประกันเนี่ยที่ต้องบอกว่ามีประมาณ 1,200,000 บาทของคุณใหม่เนี่ย มันจะต้องแบ่งเป็น 600,000 ไงคุณผู้ชมมันจะอยู่กับฝั่งแม่หรือครอบครัวเนี่ย 600,000 และอยู่กับฝั่งพรเนี่ย 600,000 แต่ทางครอบครัวเนี่ย
อืม
เขาไม่ต้องให้การเงินหรือว่าเงินเนี่ยไปอยู่ โดยทนายไพศาลเนี่ยก็พูดนะน่าสนใจมากน้องงามที่เราฟังไปเมื่อกี้ต้องบอกว่า เรื่องราวเนี่ยมันเข้มข้น
อืม
และมันน่าเห็นใจครอบครัวมากๆคือเพื่อนเขาก็รักและวันที่เราไปเกาะติดคดีเนี่ยน้องงามต้องบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ย
อืม
รอกันเป็น10แล้วเราไม่อยากคิดสภาพนะวันนั้นถ้าสมมุติเนี่ย
อืม อืม
นายกิจเนี่ยถูกทำตัวไปทำแผนทุกวันนี้ยังไม่ได้ทำเลยนะ
อืม
ทุกวันนี้ยังไม่ได้ทำนะคุณผู้ชมจะเป็นอย่างไรและเรื่องที่น่าสนใจเนี่ยก็คือโทรศัพท์เนี่ย
อืม
ของคุณใหม่ไปไหน
ยังหาไม่เจอ
คือถ้าได้เนี่ย เป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ
คือตำรวจเขาสันนิษฐานว่าข้อมูลในมือถือของนายใหม่เนี่ยอาจจะเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ไอ้กิจเนี่ยมันไปเห็นอะไรทำให้มันลงมือโหด
ใช่
คือมันไปกระทบกระเทือนจิตใจอะไร
และคือมันเนี้ยมันมีข้อมูลที่น่าสนใจน้องงามก็คือเรื่องของกรณีของโลกใบที่3ของนางพรเนี่ย
อืม
เขาพูดนะฮะว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเป็นเขา ที่ไปหานางพร
อืม อืม
ก็อาจจะเป็นเขานี่แหละ ที่อาจจะเป็นศพก็ได้
อืมต้องถามย้อนกลับไปถามนายกิจว่าอุ้มไหวเหรอ เพราะว่าหลายคนนะ
โอ้โห
<laughs> ถ้าอุ้มเนี่ยอุ้มไหวเหรอ
คื อในกิจนี่มันหลงแบบหัวปักหัวปั๊มคือเราไม่เข้าใจอ่ะคือแบบทำไมคุณต้องแบบทำร้ายคือแค่คุณรู้ว่าคุณเป็นชู้แล้วเหมือนว่าคุณเนี่ยจะรับได้แล้วนะ
อืม อืมใช่
แต่คุณเนี่ยกลับไปลงมือกับคุณใหม่ โหแล้วเรื่องราวคือมันเหมือนเขาตายฟรีๆอ่ะ
อืม
แล้วเขาต้องมาตายกับเรื่องที่มันไร้สาระกับผู้หญิงที่เป็นพฤติกรรมแบบนี้
อืม
กับชายหนุ่มที่คลั่งรักจนไม่สนใจอะไรเรื่องนี้น้องอามมันจะเป็นการโยงไปเนี่ยเราต้องโหมันยังไงดีหรือว่า
อืมทีนี้พี่กายย้อนกลับไปที่เรื่องเงินประกันนิดนึง
อืม
เรื่องเงินประกันเนี่ยนะครับแม่ของในใหม่เนี่ยเล่าว่าในคืนสวดศพคืนหนึ่งเนี่ย
อืม
พรเนี่ยเอาเอกสารมาให้แม่เซ็น คือเราไม่รู้นะว่าพรเนี่ยอยากได้เงินประกันหรือว่าอะไรหรือว่าลงมือเกี่ยวกับเงินประกันเราไม่ได้ไปบอกแบบนั้นแต่คืนหนึ่งในคืนสวดศพของใหม่อยู่เนี่ยนะครับพรเอาเอกสารเกี่ยวกับประกันเนี่ยมาให้แม่เซ็น
โอ้โห อ่า อืม อืม อืม
นะครับให้ตนเองเนี่ยเป็นผู้จัดการมรดก
อืม
นี่แล้วญาติใหม่เนี่ยพบว่าพรเนี่ยทราบเรื่องเงินประกัน
อืม
คือใหม่เนี่ยทำประกันไว้ล่วงหน้า1เดือนก่อนใหม่จะตาย
อืมอืม
แล้วพรเนี่ยทราบนะครับผู้ชมนี่น่าตกใจนะครับเราไม่ได้ไปบอกว่าพรเนี่ยอยากได้เงินประกันไหมแต่เอาเอกสารมาให้แม่เซ็นทำไม
อืม อืม อืม
นี่ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนของพรออกมาเปิดเผยข้อมูลพี่กายซึ่งเศร้านะเขาบอกว่าไอ้ภาพที่ออกไปเนี่ยเห็นไหมว่าพรเนี่ยหอบอาหารสำรับอาหารไป
อืม โอ้โหนี่สะเทือนใจมาก
ไหว้เอาไปให้หน้าโลงศพ
เออแต่ไม่ใช่ความคิดตัวเอง
เขาบอกว่า พรไม่ได้ทำเองนะ
โอ้โห
คืนนั้นเป็นคืนสุดท้ายเป็นวันสุดท้ายที่จะจัดงานศพให้กับนายใหม่แล้วเพื่อนใหม่ออกมาบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นคนสั่งแล้วไล่ให้พรเนี่ยไปทำหน่อย
อืม โอ้โห
มันสวดคืนสุดท้ายแล้วไม่คิดจะทำอะไรให้ผัวเลยเหรอ
อืม
พรไม่ได้ไปทำเองนะครับ
มันยังไงอ่ะคือมันเป็นอะไรกันไปหมดแล้วอ่ะคุณผู้ชมมันยิ่งอ่านยิ่งสะเทือนใจนะน้องอาร์มมันแบบ
เพื่อนต้องไล่ไป โอ้โหต้องบอกว่ามันเป็นต้องย้ำว่ามันเป็นคดีฆาตกรรมที่โหด สะเทือนขวัญ
โหด อืม
แล้วยิ่งเป็นเรื่องที่คนรักเนี่ยทำกันได้ลงคอขนาดนี้ เชื่อว่าโอ้โหจะเป็นคดีที่เป็นอุทาหรณ์แล้วก็จดจำไปอีกนาน